เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมขอตั้งชื่อเรื่องตามชื่อของพระเอกเลยนะครับ นั่นก็คือเฟิงห่าวของเรานะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ เพื่อที่ผมนะครับจะได้หาการ์ตูนเรื่องใหม่ๆทำคลิปการ์ตูน มังงะเรื่องใหม่ๆสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกม เป็นสุดยอดทหารนะครับ ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจนี้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งเพจนี้ครับ มีกำลังใจนะครับ ไอแปลมังงะเรื่องนี้นะครับ ให้เราดูต่อไป กันไปเรื่อยๆ จนจบเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ที่ช่วยสนับสนุนลูกอิสานมาโดยตลอดด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ หลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ พระเอกของเราเฟื่องห่าวนะครับ ก็ได้มีเรื่องนะครับ กับตระกูลหยางนะครับ ทางเพจผู้แปลนะครับ เขาก็ได้เขียนบอกว่า ระดับเริ่มต้นขั้น 4 เปลี่ยนเป็นระดับ อู่ทู่ขั้น 4 นะครับ ทำไมเฟื่องห่าวถึงหลบล่ะ หยางกุยอยู่ระดับ อู่ทู่ขั้น 4 เฟื่องห่าวไม่สามารถรับการโจมตีโดยตรง ดังนั้นเขาจึงหลบยังไงล่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน เห็นได้ชัดว่ามันอยู่เพียงระดับอูทูขั้น 3 เท่านั้น นายน้อยหยาง เจ้าควรเอาเวลาที่มาเห่าใส่คนอื่นไปฝึกดีกว่านะ อ๋อเปิดหูเปิดตาจริงๆ เขาอยู่แค่ขั้น 3 เองนะ เอ๊ะ หรือว่าหยางกุ้ย มันทะลวงไปถึงขั้น 4 โดยใช้โอสถงั้นหรอ พูดเบาๆหน่อย พวกเจ้ามัวยืนทำบ้าอะไรอยู่กัน ไปจัดการมันซะ ช้าก่อน ใครมันกล้ามาขัดขวางพวกเราวะ เฟิงเฉิน นายน้อยหยาง ไม่ว่านี่มันเป็นเพียงการแข่งขันงั้นหรอ ท่านขอให้คนอื่นยื่นมือมาช่วยได้อย่างไรกัน เฟิงเฉิน ชูปิง ระดับกลาง ข้าจะเป็นคู่มือให้พวกเจ้าเอง ท่านลุงเฟิงเฉิน ข้าหุนหันพลันแล่นเอง ไว้ข้า จะแข่งขันกับเขาใหม่ในการทดสอบสี่ตระกูลในอีกครึ่งเดือนหลังจากนี้ เช่นนั้นศิษย์น้องขอกล่าวคำอำลาศิษย์พี่ เฟิ่งหาว ความอัปยศในวันนี้ข้าจะคืนให้เจ้าเป็นสองเท่าเลย จัดเตรียมโอสถที่ดีที่สุดให้ข้าซะ หลังจากนี้ครึ่งเดือนข้าจะฆ่ามันต่อหน้าสาธารณชน ท่านพ่อ ท่านเยือนดูมาตั้งแต่แรกแล้วงั้นหรอครับ ฮ่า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 เจ้าสังเกตเห็นพ่อด้วยงั้นหรอ หากเจ้าก้าวหน้าได้รวดเร็วเฉกเช่นตอนนี้ในอีก3 ปีข้างหน้า เจ้าคงจะทำให้ทุกคนประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยล่ะ ครับ ท่านอาจารย์น้อย ท่านอาจารย์น้อยอยู่ไหมครับ มีอะไรอีกล่ะ ถึงได้มารบกวนเวลานอนของข้าอีกแล้ว ท่านอาจารย์ ข้ามีสมุนไพรทั้งหมดสำหรับการทำยาชูแดนแล้ว และอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมเช่นกัน ข้าจะปรุงยาได้ยังไงกัน และมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แค่การปรุงยาเจ้าก็ยังไม่รู้งั้นหรอ โลกนี้ นี่มันล้าหลังจริงๆ ไม่ใช่ว่าเจ้ามีตำราปรุงยาอยู่ในร่างกายหรือไง เจ้าก็ทานสมุนไพรไปเลยสิ ทาน ให้ทานมันไปเลยหรอครับ แหวะ รสชาติน่าขยะแขยงมาก แล้วข้าต้องทำอะไรต่อไปกันล่ะ ยังไงก็ตาม เปิดตำราปรุงยาก่อนดีกว่า อ๋อ นี่มัน อ๋อ สุดยอดเลย ร่างกายข้ามันรู้สึก เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดไปเลย ปกติการฟื้นฟูพลังกายจะต้องใช้เวลานานมาก แต่ตอนนี้เพียงไม่กี่นาที พลังกายข้าก็ฟื้นฟูเสร็จแล้ว การที่สามารถปรุงยาในร่างกายได้นั้น จะสามารถใช้โอสถเมื่อไรก็ได้ ตำราปรุงยาสุดยอดจริงๆ แต่ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือวัตถุดิบในการปรุงยา เงินที่ข้าอดออมมาเป็นเวลาครึ่งปี ก็ใช้ซื้อสมุนไพรในการทำยาชูแดนหมดแล้วด้วย ข้าควรทำยังไงดี อ๋อ ใช่แล้ว ท่านอาจารย์น้อยครับ ท่านอาจารย์น้อยครับ มีอะไร เจ้าลองใช้ตำราปรุงยาแล้วใช่ไหม ผลของมันเป็นยังไงบ้างล่ะ มันมหัศจรรย์มากเลยครับ มันเปรียบได้ดังเครื่องรางเลยครับ ท่านอาจารย์ ท่านช่างสุดยอดจริงๆ ข้าขอคารวะท่าน ดังสายน้ำที่ไหลเชี่ยว พูดได้ดี แล้วเจ้าอยากได้อะไรล่ะ ข้าไม่มีสมุนไพรให้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าท่านอาจารย์ ท่านมีคัมภีร์ระดับลึกลับอีกไหมครับ ข้าต้องการนำมันไปแลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบในการปรุงยานะครับ เฮ้ นี่เจ้า คิดจะเอาสิ่งที่เจ้าบอกว่าเป็นสมบัติล้ำค่าไปให้ผู้อื่นงั้นหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาไปสิ อ๋อ คัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับขั้นต่ำ ฝ่ามือทลายหิน คัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับขั้นต่ำ ฝ่ามือปัตตภี คัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับขั้นต่ำ หยุนตงจือ นี่มันขุมสมบัติชัดๆ ข้าคงต้องรีบเอาไปในเมืองแล้ว ที่นี่สินะ ท่านพ่อเคยพาข้ามาที่นี่เมื่อตอนข้ายังเด็ก และข้าคิดว่าที่นี่น่าจะขายได้ราคาดีที่สุดแล้ว มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ข้าอยากนำของบางอย่างมาประมูล แล้วท่านต้องการนำสิ่งใด ลงประมูลหรอคะ สิ่งนี้ ว้าย ตายแล้ว คัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับ อ๋อ นางพูดว่าอะไรเนาะ คัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับหรอ มีสมบัติแบบนี้อยู่ด้วยงั้นหรอ ข้าต้องรีบแจ้งให้ทางตระกูลทราบแล้ว ขออภัยด้วยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ไม่เป็นไร ขอบพระคุณที่ท่านยกโทษให้ค่ะ เช่นนั้นเราไปคุยกันด้านในดีกว่านะคะ ฮ่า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  มีแขก VIP มาเยือนแบบนี้ ข้า โอหยางผิง ต้องไม่พลาดที่จะมาต้อนรับอยู่แล้ว ชายคนนี้กล้านำคัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับ มาลงประมูล แสดงว่าเขาต้องมีเยอะมากแน่ๆ เช่นนั้นข้าต้องสานสัมพันธ์กับเขาไว้ แขกผู้มีเกียรติท่านนี้ต้องการประมูลคัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับใช่หรือไม่ครับ ใช่แล้ว โปรดมั่นใจได้เลยว่าหอการค้าหยาเก๋อของข้า จะประมูลในราคาที่ท่านพึงพอใจแน่นอน ประกาศการประมูล3วัน โฆษณาสินค้า3วัน และลงประมูลในอีก3วัน ท่านคิดว่ายังไงบ้างครับ ก็ได้ แต่การประมูลนี้ข้าไม่ต้องการเงิน เอ๋ไม่ต้องการเงินงั้นหรอ แล้วสิ่งใดกันที่จะสามารถเทียบเท่าคัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับนี้ได้ เช่นนั้นท่านต้องการสิ่งใดงั้นหรือครับ ทางเราจะพยายามหามาให้ท่านเอง สมุนไพร การที่กล้าแลกเปลี่ยนคัมภีร์อูจี้ระดับลึกลับนี้กับสมุนไพรแสดงว่าเขาผู้นี้ต้องเป็นนักปรุงยาในตำนานแน่ ท่านนักปรุงยาขอบพระคุณมากสำหรับการมาเยือนของท่าน ข้าซาบซึ้งยิ่งนัก ไม่ต้องมากพิธีหรอก ข้ายังจำเป็นต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหลายๆอย่างในอนาคต ลุกขึ้นมาเถิด เขาสมกับเป็นนักธุรกิจจริงๆ การวางตัวของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก นำบัญชีรายชื่อสมุนไพรทั้งหมดมาให้ข้าซะ ท่านครับ ท่านเชิญดูได้เลยครับ หากมีสิ่งใดที่ท่านต้องการ ท่านสามารถนำเอากลับไปได้เลยครับ ตกลง เช่นนั้นข้าจะมอบให้เจ้าเลยละกัน มอบคัมภีร์ระดับลึกลับให้ข้าโดยตรงเลยงั้นหรอ ระดับและปริมาณของสมุนไพรพวกนี้ยังไม่เพียงพอ ตำราปรุงยาของท่านอาจารย์ต้องใช้สมุนไพรที่ระดับสูงกว่านี้ สมุนไพรแค่นี้ยังไม่เพียงพอ ท่านครับ แม้ว่าสมุนไพรในร้านเล็กๆจะมีจำกัด แต่โปรดมั่นใจได้เลยว่าหอการค้ายาเก๋อจะหามาให้ได้ ขอเพียงท่านเขียนรายชื่อสมุนไพรเหล่านั้นไว้ ตกลง ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน ข้าจะยังไม่เขียนสมุนไพรที่หายากกว่านี้ลงไป สมุนไพรมากกว่า500ชนิด ตอนแรกข้าคิดว่าเขาจะเป็นเพียงแค่นักปรุงยาระดับลึกลับเสียอีก แต่นี่เขาอาจจะเป็นนักปรุงยาระดับโลกที่มีเพียงไม่กี่คนบนทวีปนี้เลยก็ได้ ได้โปรดท่านกรุณารอสักครู่ ข้าจะจัดเตรียมให้ท่านเองครับ แม้ข้าจะต้องล้มละลาย แต่ข้าก็ต้องสานสัมพันธ์กับท่านผู้นี้ไว้ ท่านครับ สมุนไพรทั้งหมดที่ท่านต้องการพร้อมแล้วครับ สมุนไพรทั้งหมดได้ถูกใส่ลงไปในแหวนวงนี้แล้วครับ แหวนมิติวงนี้ถือเป็นของขวัญสำหรับการพบปะระหว่างเราครับ แหวนมิติ ข้าคิดว่าแหวนมิติวงนี้น่าจะมีราคา ราวๆ10,000เหรียญทองได้ เพียงแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับข้าแล้ว และยังเป็นเรื่องดีที่ข้าจะได้ไม่ต้องกินสมุนไพรทั้งหมดในคราวเดียว ขอบคุณมาก ข้านั้นไม่ค่อยรู้จักตลาดสมุนไพรสักเท่าไหร่ หากเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรก็บอกมาได้เลย ข้าจะทำตามนั้น เช่นนั้นได้โปรดท่านเข้าร่วมการประมูลในอีก3 วันหลังจากนี้ด้วยครับ ข้าจะมาเมื่อถึงเวลา ตอนนี้ข้าฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยโอสถแล้ว ดังนั้นข้าไม่จำเป็นต้องพักผ่อน มันทำให้ข้าพัฒนาได้ไวยิ่งขึ้น 9 วันที่ผ่านมา มีบางอย่างโผล่เข้ามาในหัวข้า วันนี้ล่ะข้าจะนำสิ่งนั้นออกมาเอง นี่มันอะไรกัน <laughs> พยัคฆ์ตัวนั้น นั่นคือทักษะพื้นฐานทางกายภาพของระดับลึกลับ ราชาพยัคฆ์ริวรี
และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ